อ่าขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับบริการเติมเกมราคาถูกนะคะ ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน ทางบริษัทนะคะ มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ บอกเลยนะคะว่าเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ยังไงนะคะ สามารถนะคะกดนะที่ contact ด้านล่างได้เลยนะคะ ตรง description นะ สามารถทักไปนะคะ เพื่อเติมได้เลยค่ะทุกคน ยังไงฝากด้วยนะ และอีกหนึ่งร้านนะคะ เป็น ไอ ดี น้องเพชรเนาะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจเนาะมีหลายเกมมากๆเลยนะคะ ของ CookieRunKingdom และ Tower นะคะ ก็มีเช่นกันสามารถเข้าไปดูนะคะ และก็เลือกได้เลยร้านตุ้มตามช็อปนะคะ ทุกคนก็สามารถคลิกตรง description ทักไปที่เพจก็ได้เช่นกัน หรือจะเติมในเว็บก็ได้บอกเลยนะคะว่าเติมปุ๊บได้รหัสปั๊บมีตั้งแต่ราคา ไอ ดี ตั้งแต่ สิบ บาทเป็นต้นไปเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกชมกันดูได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าซื้อง่ายนะคะ ใช้งานง่ายเนาะเผื่อใครนะคะที่หา ไอ ดี ลองเล่นอยู่นะคะ บอกเลยนะคะว่าต้องมีแล้วนะ ไปซื้อกันได้เลยค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เราก็มากันอีกแล้วทุกคนเรามาแบบ เอ่อใช้คำว่าอะไรดี คือเรามาทรมานจิตใจกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าการสุ่มกาชานะคะ ในครั้งนี้เนี่ย ครั้งที่แล้วเราได้ไปแค่เอ่อนางฟ้าทะเล ซึ่งเราได้ซ้ำด้วยซ้ำนะคะทุกคน แบบได้ซ้ำเฉยเลย วันนี้เราจะมาเก็บในส่วนของนักธนูสายโรมและคุกกี้ผู้กล้าหาญกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เซฟจะสุ่มได้นางฟ้าทะเลอีกหรือเปล่า แต่ทางที่ดีคืออย่าได้เลยนะจ๊ะแม่นะคะ ไม่ต้องออกมาแล้วเนาะนะคะ รอบเดียวก็เกินพอแล้ว เดี๋ยวเราไปสุ่มกันดูเลยนะคะ ว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างทุกคน let's go และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราลองกดดูกันเลยเนาะว่าจะได้ตัวไหนกัน สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลย วิทุกคนมันไม่ได้มีแบบชุดอลังการนะ ปกติถ้ามันมีชุดอลังการใช่ปะ แสดงว่าเราจะได้ตัวที่แบบปังๆเนาะ เออ ระดับแบบปังอะไรอย่างงี้ อันนี้แอบอดนิดนึง เพราะว่าอะไรมันไม่ตาวิ้งวาวนะคะ ทุกคน คือถ้ามันแบบตาวิ้งนี่คือเราได้ของดีละ แบบ เหมือนโบยบินนะคะ อันนี้คือลองลองดูก่อน อ่ะ เราก็ไปกันต่ออีกรอบนึงค่ะ โอ้โห อันนี้ ทุกคนมัน อ่ะ เรารอลุ้นกันทีนึง มันอาจจะเป็นแค่ภาพนะคะ โอเค เกลือเหมือนเดิม <laughs> หุย เราได้แค่นางฟ้าทะเล อยากได้นักธนูอ่ะ เราใช้นักธนูบ่อยซะด้วยสิ หุย ทุกคนมันต่อเนื่องเลย ไม่ใช่แบบปังต่อเนื่องนะ เกลือต่อเนื่องเลยจ้า นะคะ โอ้โห หรือเขาเรียกว่าเราขิงเยอะเกินไป อ่ะ สาม สอง หนึ่ง let's go โอ้โห อันนี้ โอ้โห ทุกคน แลแบบจัดเต็มจัดหนักเลยนะคะ อ่ะ มา อ่ะ limited เฉพาะ season ซะด้วยนะคะ ไปกัน โอ้โห เฮ้ย เซว่ามันเริ่มออกยากแล้วเนี่ย ทุกคนกดไปประมาณสี่ที ยังไม่มีของดีมาเลยจ้า อ่ะ เราไม่ย่อท้อนะคะ ยังพอได้อีกไม่กี่รอบก็ ก็ ก็ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ ปลอบใจตัวเองทุกครั้งนะคะ เฮ้ย แกมันไม่มีแม้กระทั่ง epic ให้เราเลยอะ ทำไงดี เราแบบ อ่ะ รอบนี้ โอ้โห จะบอกว่ารอบนี้ของต้องมาแล้วก็คือ โห common เรียบเลยอะ ตอนนี้คือแบบว่าจำนวน Robux มันค่อนข้างบีบเราแล้วทุกคน <laughs> เซไม่มั่นใจว่า patch หน้ามี skin หรือเปล่านะคะ แต่ว่า patch หน้าเนี่ยก็คือวันที่ สิบห้า นี้เนาะที่จะเป็น Shadow Milk นะคะ น่าจะเข้ามาในรอบนั้นเนาะ แล้วก็มี story ในเรื่องนะคะ หรือปู่เพียวจะ awake ด้วยหรือเปล่าทุกคนต้องรอดูกันเนาะ พอเซฟก็ค่อนข้างลุ้นอ่ะตัวของปู่เพียวเหมือนกันค่ะว่า เฮ้ยถ้าปู่เพียว awake เนี่ยนะคะ น่าสนใจมากๆเลย อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนรอบนี้ รอบนี้ได้ลุ้นแล้ว ปริง เห็นไหมคะ คือถ้าหน้าข้างหน้ามันเป็นชุดอลังการเนาะ เราก็คือมีสิทธิ์ได้ epic ละนะคะ จึ๊บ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  เฮ้ย ทุกคน หุย หุย รอแล้วนะ คาดหวังแล้วนะ คาดหวังแล้วนะว่าต้องเป็นกล้าหาญไม่ก็เป็นตัวนักธนู เฮ้ยทุกคน เอ้ย ดีจังเลย เฮ้ย ได้แล้วว่าทุกคน ฮาวารางสายลมผู้พิทักษ์นะคะ เฮ้ย ได้แล้วว่านักธนู เฮ้ย แกมันเลิศ มันปัง มันจึ้ง มันจึ้งสุดๆ อันนี้คือดีใจแล้ว คือจบคลิปเลยได้ปะ คือเซฟจบคลิปเลยได้ปะ คือเซฟไม่สุ่มละ อ่ะอ่ะอ่ะ อีกสองทีสุดท้ายแล้วกันทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ครบสามตัวเลยไหม ไปกันต่อเลย คือตอนนี้เราไม่ได้คาดหวังอะไรแล้ว เพราะว่าได้มาแล้วไง ได้มาแล้วก็คือ happy ละนะคะ ที่จริงอยากได้นักธนูเนาะอีกตัวหนึ่ง อ่า นะคะ ทุกคนก็ อ่ะ เหลือตัวกล้าหาญนะคะ ยังไม่ได้ก็ได้นักธนูไป ทุกคนเอาไปดูกันเนาะว่า skin เป็นยังไงนะคะ พอใช้งาน เกมมันสวย ฉันชอบ skin นี้มาก skin นี้ก็ชอบแต่ว่า ป้าน้ำแข็งของเราอ่ะมันยังไม่ได้เลยล่ะสิ
จะปลุกชีวิตทั้งหลายที่หลับไหลในช่วงฤดูหนาวให้ตื่นขึ้น
อ่ะ skin หุยเธอมันน่ารักมากมัน cute มาก เธอมัน cute มากเลยอะดูอ่ะเราลองไปดูไหนรู้ไหมคะทุกคน วิอีกห้าวัน Kingdom Arena เซฟยังไม่ไต่เลยนะคะ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะไต่ภายไม่กี่วันนี้แหละนะคะเดี๋ยวเราจะไต่ให้ทุกคนได้ดูกัน อ่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเล่นจริงแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างในส่วนของ skill ของน้องนะคะแล้วก็เอฟเฟกต์ของ skill ค่ะ อ่ะทุกคนไปดูกันเลย
รอก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปทำลายให้เอง
อุ้ยมันน่ารักมากอ่ะทุกคนดูดิเซฟว่าชอบลายเส้นแบบนี้เว้ยคืออาจจะเป็นเพราะเราอ่ะชอบลายเส้นลักษณะนี้ด้วยนะคะเราก็เลยค่อนข้างชอบมากๆ
ล้างให้สิ้น
อุ้ยมันสวยนะทุกคนเห็นปะมันเป็นเขียวแบบเขียวเขียวเขียวตะโกนน่ะมันเป็นเขียวที่ที่ถูกจริตเซฟเว้ยคือเซฟอะเป็นคนชอบสีเขียวกับสีเหลืองสีเหลืองก็จะออกแบบโทนเหลืองๆแบบตรงนี้นิดนึงนะส่วนสีเขียวคือชอบโทนเขียวนี้อยู่แล้วนะคะทุกคน คือมันน่ารักมากดูดิ ใครยังไม่มีนะคะอย่าลืมไปสุ่ม skin กันนะทุกคนเพราะว่าของมันต้องมีนะคะมันน่ารักมากๆเลยอ่านะคะทุกคนก็วันนี้สุ่มกาชากันหอมปากหอมคอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยมาดองเพชรและรอเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนที่ชาโดบิวมาเซฟว่าน่าจะจ่ายเพชรกันค่อนข้างเยอะหรือเก็บเงินไว้เติมแพ็กกันนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าอะไรอาจจะเป็นการสุ่มตัวละครที่ไม่ได้ใช้เพชรนะคะอาจจะแบบใช้พวกของพิเศษหรือแบบพวกแบบซื้อแพ็คต่างๆนะคะอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวอ่าเราลองติดตามชมกันในคลิปต่อไปได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็หากวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือพูดจาหยาบคายตรงไหนนะคะต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะทุกคนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะขอบคุณทุกการรับชมเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย